สวัสดีคอ football ทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับผมเบียร์จบสกอร์ครับ เมื่อวานนี้แนวทางโบโดกิมครับตัวการันตีนะครับนะก็เฮเต็มเฮลั่นกันเลยนะครับนะจบไปที่ สามประตูต่อสองครับผมบอกแล้วนะครับนะว่าโบโดกิมครับจะมีประตูร่วมด้วยแน่นอนครับไม่ หนึ่ง ก็ สอง ครับเมื่อวานนี้เนี่ยจบไปแบบว่าสวยๆเลยนะ สาม ประตูต่อสองครับก็แสดงความยินดีนะครับนะสำหรับคนที่ตามผมไปด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ครับจัดหนักจัดเต็มให้ หนึ่ง คู่เหมือนเดิมครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้มี หนึ่ง คู่ครับเป็นคู่ของด้านไบรตันครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยนะครับของของทางด้านไบรตันเองครับอยู่ในช่วงที่ดีมากๆในช่วงสองนัดที่ผ่านมาครับก็ไร้พ่ายเลยครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเยือนนะครับเฉือนชนะทางด้านของบอร์นมัธมาได้ครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านของทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันครับตอนนี้ต้องบอกว่ายังอยู่ในทรงที่ซบเซามากๆนะครับนะเพราะว่าสองนัดที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยนะครับแพ้รวดเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยครับเปิดบ้านแพ้กับทางด้านลิเวอร์พูลไปครับที่สามประตูต่อสองครับด้วยทรงบอลแล้วกันนะครับนะของทั้งสองทีมครับมองว่าไบรตันยังดูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะแล้วก็วันนี้เนี่ย กำแพงเปิดมาให้ไบรตันเนี่ยนะครับต้องเอาชนะสองตุงเท่านั้นนะครับนะถึงจะได้เฮผมบอกเลยว่าวันนี้ไม่น่ายากครับวันนี้เนี่ยให้เลือกเชียร์ไปที่ไบรตันแบบเต็มข้อเต็มแข้งได้เลยครับคู่นี้นะครับจะเป็นตัวปกผมเหมือนเดิมนะครับนะตัวการันตีให้ครับถ้าใครตามตัวนี้ไปแล้วนะครับมันไม่มาตามนัดในหมู่บ้านผมนะครับนะมีคืนให้สูงสุดเนี่ยนะครับนัดถึงหนึ่งใบม่วงเลยไม่เสลดไม่น้ำลายแน่นอนครับลองเข้ามาสัมผัสดูครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทางเข้าไว้ให้ใต้คลิปนี้ครับและตามเข้ามาเจอกันต่อในบ้านบอลของผมสวัสดีครับ